ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นนายทหารที่มีชื่อเสียง การที่ท่านฝันเห็นนายทหารที่มีชื่อเสียง ฝันนี้เป็นฝันดีค่ะ ท่านจะได้ทำงานเพื่อสังคม จะได้งานที่เป็นงานเกี่ยวกับการช่วยคนน่ะ เช่น อาจจะได้ทำงานมูลนิธิ ได้ไปทำงานร่วมกตัญญู ได้ไปทำงานองค์กรการกุศล ได้ทำงานช่วยเหลือผู้คน งานในมูลนิธินั้นงานในองค์กรการกุศล ได้ช่วยงานของวัด ฝันเห็นนายทหารที่มีชื่อเสียง ท่านจะได้มีโอกาสร่วมงานกับมูลนิธิหรือองค์กรการกุศล อาจจะเป็นมูลนิธิวัดก็ได้ หากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย สุขภาพร่างกายที่อ่อนแอเนี่ย จะพลิกฟื้นกลับมาแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนจ้องจับผิดท่านอยู่ มีคนจ้องจับผิดท่านอยู่ ฝันเห็นนายทหารที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานของท่านจะก้าวหน้า แต่ว่าในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครั้งนี้ ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ยนะ เหมือนกับว่า งานที่ท่านทำอ่ะ อาจจะเป็นงานที่มันยากและหนักกว่าเดิม ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีเพื่อนที่มีวิชาการความรู้ดีคนหนึ่ง มีเพื่อนที่วิชาการความรู้ดีมากมากคนหนึ่ง จบระดับปริญญาโท ต้องการจะติดต่อคุณ มีเพื่อนหรือคนรู้จักหรือคนรักเก่า คนคนนี้เป็นคนที่การศึกษาสูงค่ะ จบระดับด็อกเตอร์หรือปริญญาโท มีคนต้องการอยากจะติดต่อคุณ เป็นคนจบระดับปริญญาโทขึ้น จบปริญญาโท จบด็อกเตอร์ เขาต้องการจะติดต่อคุณ ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณหลังจากนี้จะมีความก้าวหน้า เลขนำโชค 01 01 10 1 0 2 1 0 2 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ